สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่337เทพวิญญาณโยจิงคุ้มคลั่ง สวีชิงระเบิดความเร็วทั้งหมดใช้แรงผลักที่นี่ทำให้ร่างกายตนเองเหมือนได้รับแรงหนุนนำในจังหวะที่เสียงของหญิงชุดแดงดังมาเขาก็ถอยร่นไปมากว่า50จ้างมาอยู่ข้างกายนายกอง เขามองประกายสับสนในดวงตาของสาวชุดแดงตรงนี้ความไม่ปลอดภัยไร้ชื่อเรียกก็โหมขึ้นมารางๆในจิตใจขณะเดียวกันนายกองก็ลงมืออย่างรวดเร็วคว้าแขนสวีชิง อย่าเพิ่งขยับ สวีชิงหยุดเท้าคำพูดของนายกองทำให้เขาครุ่นคิดจึงเงยหน้ามองหญิงชุดแดงตรงหน้า หญิงชุดแดงยังยืนอยู่ที่เดิมสีหน้าสับสนเลือดที่เปื้อนอยู่ในมือนางเวลานี้โบกไหวอย่างรวดเร็วก่อตัวขึ้นเป็นปราณหมอกสีเลือดบางๆแผ่ซ่านไปรอบทิศ ปราณหมอกเหล่านี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแผ่กระจายต่อเนื่องจนท้ายสุดก็รวมกันเป็นกระแสเลือดหลายสายไหลเวียนพันล้อมอยู่รอบตัวหญิงสาวชุดแดง และจำนวนของกระแสเลือดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพียงพริบตาก็เพิ่มขึ้นนับร้อยราวกับกระแสเลือดแต่ละสายกลายเป็นอสรพิษโลหิตแผ่ซ่านคลื่นพลังที่น่ากลัวออกมาและยังมีกลิ่นหอมหวานที่เข้มข้นอีกด้วย นี่มันประหลาดมาก ยิ่งไปกว่านั้นจำนวนยังคงเพิ่มขึ้น จากความสับสนในดวงตาของหญิงชุดแดงที่ล้ำลึกขึ้นเรื่อยๆกระแสเลือดรอบตัวก็ตัดสลับกันก่อตัวเพิ่มมากขึ้นไปอีกความเร็วในการแล่นก็เร็วขึ้นด้วยเช่นกัน ครู่ต่อมากระแสเลือดก็เพิ่มจากร้อยเป็นพันตัดสลับกันและกันไปทั้ง8ที่ก่อตัวขึ้นทีละวง ภาพนี้ทำให้รู้สึกตกตะลึงขึ้นอย่างเสียไม่ได้ ยิ่งมีลมหยินเย็นพัดมาจากทางหญิงชุดแดงมาที่ตัวสวีชิงขนของเขาลุกชูชั่นม่านตาหดลงยืนอยู่ที่นั่นไม่ขยับเขยื้อน การสังหารและการต่อสู้หลายปีมานี้ของสวีชิงบ่มเพาะสัญชาตญาณอันตรายอย่างหนึ่งขึ้นมา ปัจจุบันสัญชาตญาณนี้รวมถึงการเตือนของนายกองกำลังบอกเขาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนว่าตนเองห้ามขยับตัวเด็ดขาด ความรู้สึกนี้แปลกประหลาดมากยิ่งดูไร้เหตุผลด้วยเพราะไม่ว่าอย่างไรพลังบำเพ็ญหญิงสาวชุดแดงคนนั้นก็อยู่แค่ระดับแก่นลมปราณสามมองสวรรค์เท่านั้นแต่กลับทำให้สวีชิงรู้สึกถึงวิกฤตอันแรงกล้าได้ นายกองเองก็ไม่ขยับเขยื้อนสีหน้าเคร่งขรึมยิ่งกว่าเขาจ้องไปที่หญิงชุดแดงคนนั้นเขม็งแอบส่งสื่อเสียงให้สวีชิง อย่าขยับผู้หญิงคนนี้ชั่วร้ายมาก นางไม่ใช่แค่มีของศักดิ์สิทธิ์ของลัทธินอกวิถีกับสืบทอดวิชาระดับจักรพรรดิมาเท่านั้นแต่ยังมีเขตแดนจิตโลหิตที่ฝึกบำเพ็ญได้ยากที่สุดของสำนักเซียนล้ำบารมีด้วย เขตแดนจิตโลหิตนี้ตั้งแต่โบราณคนที่ฝึกบำเพ็ญสำเร็จในสำนักเซียนล้ำบารมีมีอยู่น้อยถึงน้อยมากว่ากันว่าภายใต้เขตแดนจิตโลหิตอีกฝ่ายมีความสามารถในการสังหารระดับเดียวกันได้เลยทีเดียวไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกแต่พวกเราก็อย่าไปทดสอบจะดีกว่า และเขตแดนจิตโลหิตนี้ยังมีสิ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียในข้อเสียหรือไม่นั่นก็คือโลกในสายตาของอีกฝ่ายจะไวต่อวัตถุที่เคลื่อนไหวมาก ความเคร่งขรึมจากเสียงนายกองสวีชิงรับรู้ได้อย่างชัดเจน ดวงตาเขาจ้องไปที่หญิงชุดแดงเขม็งค่อยๆหรี่ลง ตอนนี้รอบด้านไม่มีเสียงของใครลอดออกมามีเพียงเสียงลมอื้ออึงกึกก้องรวมถึงเสียงมิติปริแตกที่ก่อตัวขึ้นจากกลิ่นอายของเทพวิญญาณโยจิง และยังมีเสียงเน่าสลายที่มาจากใบหน้าของร่างแยกเทพวิญญาณโยจิงร่างนั้นเสียงนี้ราวกับมีฟองอากาศมหาศาลแต่ฟู่มองไกลๆหลังจากที่สวีชิงนำเลือดเต๋าไปใบหน้าของร่างแยกนี้ก็กำลังเน่าสลาย จมูกละลายก่อนเป็นสิ่งแรกจากนั้นคือดวงตาและปากทั้งหมดนี้ทำให้ใบหน้าของร่างแยกเทพวิญญาณโยจึงเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์และแปลกประหลาดอย่างมาก ขณะเดียวกันสีผิวทั้งใบหน้าจากเทาก่อนหน้าก็เริ่มดำคล้ำ สวีชิงกับนายกองไม่สนใจภาพการละลายนี้สายตาของพวกเขาล้วนอยู่ที่หญิงสาวชุดแดง ตอนนี้ดวงตาสาวชุดแดงยังคงมีประกายราวกับยังไม่ได้เพ่งไปยังจุดใดเหมือนจะมองมาที่สวีชิงกับนายกองแต่ก็รู้สึกเหมือนไม่เห็นสวีชิงกับนายกองอยู่ในสายตา พวกเจ้าใช่หรือไม่หญิงชุดแดงเอ่ยขึ้นแผ่วเบา สายตานี้คำพูดที่เอ่ยซ้ำทำให้ความระแวดระวังในใจสวีชิงรุนแรงขึ้นอีกครั้งภาพสักการวิหองเริ่มแผดเผากวนสวรรค์ม่วงสูงสุดก็เปล่งแสงจ้าออกมาด้วย ขณะเดียวกับที่วังสวรรค์ในร่างกายสั่นสะเทือนแมลงสีดำกระจายออกไปรอบทิศเตรียมตัวปะทะ นายกองก็เช่นกันแผ่ซ่านปราณเย็นที่น่าตกตะลึงออกมาทั้งร่างใบหน้าในม่านตาเองก็ลืมตาขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมองอย่างละเอียดก็เห็นว่าในดวงตาของใบหน้านั้นก็ยังมีใบหน้ากำลังกระพริบเหมือนว่าไม่มั่นคงเท่าไหร่นัก และพริบตาที่ทั้งสองฝ่ายกำลังคุมเชิงกันอยู่หญิงชุดแดงก็ยกเท้าขวาขึ้น ความเร็วการไหลของกระแสเลือดรอบด้านก็เพิ่มความเร็วทำให้เกิดเสียงหวีดหวิวแหลมขึ้นเหมือนตัดสะบั้นได้ทุกสรรพสิ่งกำลังหลั่งทะลักไปทางสวีชิง และตอนนี้เองบนท้องฟ้าจู่ๆก็มีเสียงแหลมดังเข้ามา พวกเจ้ากำลังทำอะไร ความดังของเสียงนี้เหนือกว่าอัศนีสวรรค์ราวกับว่าอัศนีทั้งหมดระเบิดขึ้นมาระหว่างฟ้าดินพลังปะทะที่ก่อตัวขึ้นทำให้สวีชิงกับนายกองสั่นไปทั้งตัวแต่ละคนกระอักเลือดร่างกายถอยร่น กระแสเลือดรอบด้านของหญิงสาวชุดแดงคนนั้นก็สั่นสะเทือนด้วยเช่นกันม้วนกลับอย่างรวดเร็วกลับไปอยู่บนฝ่ามือของหญิงชุดแดงและแปรกลับไปเป็นเลือดสดใหม่อีกครั้งสีหน้าหญิงสาวชุดแดงคนนี้บิดเบี้ยวความสับสนในดวงตาหายไปในพริบตากลายเป็นความดุดันก่อนหน้าถอยออกมาอย่างไม่มีการลังเลพุ่งไปอีกด้าน สวีชิงกับนายกองก็ไม่มีเวลาสนใจผู้อื่นหนีออกไปอย่างสุดกำลัง ขณะที่ทั้งสองฝ่ายหลบหนีร่างแยกร่างหนึ่งของเทพวิญญาณโยจิงร่างหนึ่งบนท้องฟ้าดวงตามีโทสะมุมปากเลือดสดไหลรินเสื้อผ้าขาดวิ่นกำลังพุ่งเข้ามาอย่างเร่งด่วน ก่อนหน้านี้นางกำลังทำศึกเป็นตายอยู่บนท้องฟ้าไม่ได้สนใจพื้นดินแต่เมื่อครู่บังเอิญนางเหลือบมองเห็นเผ่ามนุษย์ตัวจ้อยสามคนอยู่รอบๆร่างแยกของตนเองและใบหน้าของร่างแยกเองก็แปลกไปราวกับว่ากำลังมัวหมอง สิ่งนี้ทำให้นางใจสั่นและยอมบาดเจ็บเพื่อปลีกตัวออกมาโดยไม่สนอะไรเมื่อมองอย่างละเอียดร่างของเทพวิญญาณโยจิงก็สั่นเทิ้มอย่างรุนแรงถลึงตาโตเผยความไม่อยากเชื่อ นางเห็นสีหน้าดำสนิทของร่างแยกตนเอง มองเห็นใบหน้าทั้งหมดกำลังสลายหายไป มองเห็นความน่าเกลียดที่ยากจะพรรณนาได้การกระตุ้นที่เกิดจากภพนี้สำหรับหญิงสาวที่รักสวยรักงามคนหนึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากระดับสะเทือนฟ้าดิน ร่างกายเทพวิญญาณโยจิงสั่นเทิมอย่างรุนแรงลมหายใจหอบถี่จิตวิญญาณโหมโทสะสู่ฟ้าความโกรธนี้สามารถแผดเผาท้องนภาบทขยี้ทุกสรรพสิ่ง พวกเจ้า พวกเจ้า รนหาที่ตายเทพวิญญาณโยจิงหวีดร้องคุ้มคลั่งทันทียกสองมือขึ้นตบลงไปทางสวีชิงและนายกองรวมถึงทางหญิงสาวชุดแดงนั่นด้วย แต่พริบตาต่อมาผู้อาวุโสครองกระบี่สองคนก็ไล่ตามมาจากท้องฟ้า พวกเขาก็เห็นใบหน้าดำคล้ำของร่างแยกเทพวิญญาณโยจิงบนพื้นรวมถึงใบหน้าที่กำลังสลายหายไปในใจก็เกิดความรู้สึกประหลาดขึ้นมาและยังเห็นพวกของสวีชิงทั้งสามคนกำลังหลบหนีด้วย แม้ทั้งสามคนจะปิดบังหน้าตาแต่ในสายตาพวกเขากลับเห็นอย่างชัดเจน หลังจากสังเกตเห็นว่าเป็นเผ่ามนุษย์ในใจพวกเขาก็รู้ทันทีว่าทั้งสามคนนี้น่าจะเป็นพวกกล้าหาญและมีเบื้องหลังไม่ธรรมดาที่มาจากขั้วอำนาจเผ่ามนุษย์ในมณฑลรับเสด็จราชันเหล่านั้นแน่ๆนอกจากนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับธงครองกระบี่อยู่บ้างไม่มากก็น้อย ไม่เช่นนั้นไม่มีทางล่วงรู้ถึงแผนการและเวลาของธงครองกระบี่แน่นอนถือโอกาสใช้ช่วงเวลานี้ปล้นสะดม แต่ว่ามาปล้นชิงจนถึงใบหน้าร่างแยกของเทพวิญญาณโยจึงทำพวกเขากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในเมื่อเป็นเผ่ามนุษย์พวกเขาก็มีหน้าที่ต้องคอยปกป้องจึงลงมือในพริบตาใช้พลังวิเศษไร้กาจเข้าสกัดเทพวิญญาณโยจิง เทพวิญญาณโยจิงส่งเสียงร้องออกมาเข้าขวางวิกฤต นางทำได้เพียงระงับความโกรธในใจลงต้องปล่อยพวกสวีชิงทั้งสามคนก่อนอย่างจนใจ และเพราะเสื้อผ้าของตนเองขาดวิ่นอภรณ์วิเศษสูญเสียพลังป้องกันไปมือขวาโบกคว้าอากาศจะล้วงอภรณ์วิเศษของตนเองออกมาเพื่อใช้เป็นสมบัติรับมือศัตรูของตนเอง ในถ้ำพำนักของนางก็ส่งเสียงครึนครันจากการคว้าจับเสื้อผ้าบินออกมาทีละชุดตรงมาหานาง พริบตาที่มาถึงดวงตาเทพวิญญาณโยจิงก็ถลึงตาโตอีกครั้งอึ้งตะลึงไป นางมองเห็นเสื้อผ้าฉีกขาดยับเยินเหล่านี้จนสติตังแทบหลุดลอยไป ความเสียหายของเสื้อผ้าเหล่านี้มันหนักหนาเกินไปจริงๆ ไข่มุกกับของดีหายไปหมดไม่เหลือ สภาพเปลี่ยนไปมากบางตัวกลายเป็นริ้วๆเหมือนมู่ลี่บานประตูบางตัวด้านบนเป็นรูโหว่รูพรุนนับร้อย อันที่จริงตอนนี้ไม่ใช่แค่เทพวิญญาณโยจิงเท่านั้นที่สับสนผู้ครองกระบี่ที่กำลังลงมือกับนางอีกสองคนก็ตะลึงงันด้วยเช่นกัน เห็นเสื้อผ้าที่ขาดยับเยินเหล่านั้นสีหน้าของทั้งสองคนก็ประหลาดใจจำจดพวกสวีชิงทั้งสามคนได้อย่างลึกซึ้งจนอดส่งสื่อเสียงหากันไม่ได้ นี่มันเป็นพวกผู้เยาว์จากสำนักใดกันโหดเหี้ยมเหลือเกิน ส่วนทางเทพวิญญาณโยจิง นางมองเสื้อผ้าขาดวิ่นเหล่านี้สีหน้าขาวซีดร่างกายสั่นเทิมในใจกำลังหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือดทุกชุดในนี้ล้วนเป็นของที่นางรักทว่าตอนนี้กลับกลายสภาพเป็นเช่นนี้ ความเจ็บปวดร้าวก็ข้ามทุกสิ่งอย่างในใจนางกลายเป็นเสียงกรีดร้องออกมาฉับพลัน ข้าจะล็อกกระดูกพวกเจ้าทั้งสามคนป่นเป็นผงทำลายทั้งจิตวิญญาณและร่างกายทิ้งเสีย เสียงนี้หวีดแหลมนัก ดังก้องไปทั้งเก้าชั้นฟ้าด้านในแฝงไว้ด้วยความอาฆาตและเกลียดชังรุนแรงเหนือสิ่งอื่นใด ขณะที่คุ้มคลั่งจนแทบขาดใจเทพวิญญาณโยจิงสูญสิ้นสติสัมปชัญญะไปแล้วพุ่งไปหาสวีชิงและนายกองพร้อมกับจิตสังหารสถานฟ้า และร่างแยกอีกร่างของนางบนท้องฟ้าก็ส่งเสียงน่าเวทนาออกมาพุ่งไปหาหญิงชุดแดงอย่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นางจะสังหารเจ้าหัวขโมยทั้งสามนี้โดยไม่สนว่าต้องจ่ายอะไร แต่สภาพและความบุ่มบ่ามของนางสำหรับผู้อาวุโสครองกระบี่ที่กำลังประมือด้วยทั้งสามคนแล้วถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง เทพวิญญาณโยจึงเสียสติสัมปชัญญะไปพวกเขาก็จะลงมือสะกดได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ดังนั้นพริบตาต่อมาพวกเขาทั้งสามจึงระเบิดพลังบำเพ็ญทั้งหมดเข้าสกัดกั้นอย่างสุดกำลัง ภายใต้การสกัดกั้นของพวกเขาเทพวิญญาณโยจึงไม่สามารถทำได้ตามที่ปรารถนาลงมือไม่ได้ดังใจหวังและยิ่งเป็นเช่นนี้ในใจนางก็ยิ่งคุ้มคลั่งทำให้การสะกดของผู้อาวุโสครองกระบี่ทั้งสามคนเฉียบคมขึ้นมา ภาพนี้ทั้งสามคนที่ต่างฝ่ายต่างหลบหนีก็ได้เห็นแล้ว นายกองกับสวีชิงหนังสีสชาหนึบเพิ่มความเร็วยิ่งขึ้น ส่วนหญิงสาวชุดแดงทางนั้นกลับในใจเต็มไปด้วยความโกรธเคืองและน้อยเนื้อต่ำใจถึงอย่างไรเรื่องที่ทำพำนักก็ไม่ใช่สิ่งที่นางทำ แต่ตอนนี้จะพูดอธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์หญิงสาวชุดแดงกัดฟันหนีต่อไปโดยไม่เหลียวหลัง ทั้งสามคนใช้ความเร็วไปถึงขีดจำกัดของตนเองไม่นานสวีชิงกับนายกองก็มาถึงที่เหยียนเหยียนอยู่ ขณะที่เหยียนเหยียนกำลังหวาดกลัวและตะลึงพรึงเพริดทั้งสองฝ่ายไม่มีเวลาจะพูดคุยกันสวีชิงคว้าตัวเหยียนเหยียนล้วงเอาเรือเวทออกมาแล้วย่างขึ้นไปนายกองเองก็ตามหลังมา พริบตาต่อมาเรือเวทก็กลายเป็นสายรุ้งยาวโหมเสียงหวิดหวิวพุ่งทะยานสู่ขอบฟ้าออกจากอาณาเขตใจกลางเขาไตรวิญญาณสะกดมันคาและหนีเร็วขึ้นเรื่อยๆบนท้องฟ้า ส่วนด้านหลังเสียงคำรามของเทพวิญญาณโยจึงยังคงสนั่นลั่นพร้อมกับความหวีดแหลมพร้อมกับความเจ็บปวดเกลียดชังพร้อมกับความคุ้มคลั่งแผ่กระจายไปทั้ง8ทิศ อันที่จริงสำหรับนางแล้ววันนี้เป็นหายนะที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่เพียงแต่ธงครองกระบี่เข้าสะกดร่างแยกของตนถูกทำลายโฉมเลือดเต๋าถูกช่วงชิงและเสื้อผ้าที่หวงแหนมาทั้งชีวิตก็ถูกฉีกทิ้งทำลายจนย่อยยับ เรื่องนี้ต่อให้พลังบำเพ็ญจะสูงส่งเพียงใดแต่สำหรับหญิงที่รักสวยรักงามแล้วถือว่าทิ่มแทงจิตใจมากทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเจอมาก่อน กระทั่งพูดได้ว่านางไม่ได้เกลียดชังการสะกดของธงครองกระบี่เลยแต่ที่นางเกลียดชังที่สุดคือเจ้าโจรที่บ้าคลั่งสามคนนั้น
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก